คำถามวันนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไตวายเรื้อรังจำเป็นที่จะต้องมีการฟอกเลือดหรือทำฮีโมไดอะไลซิสนะคะ คุณแม่ค่ะอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะเป็นไตวายจากเบาหวานนะคะฟอกเลือดที่คอค่ะแปลว่าอะไรคะต้องด่วนนะคะต้องมีการฟอกเลือดที่คอหมอแนะนำให้ทำสายหรือทำเส้นที่แขนเพื่อที่จะฟอกเลือดนะคะ มีคำถามมาค่ะว่าควรจะทำไหมแล้วก็มีข้อห้ามอะไร พวกนี้ค่ะให้ดูรูปนี้ก่อนเลยนะคะสีขาวเนี่ยค่ะเป็นหลอดเลือดเทียมนะคะสีดำสีเขียวกับสีแดงเนี่ยแทนหลอดเลือดดำกับหลอดเลือดแดงในคนแขนที่แขนเนี่ยนะคะการผ่าตัดทำหลอดเลือดตรงที่ไตไว้สำหรับการฟอกเลือดเนี่ยค่ะหลักๆเลยเนี่ยนะคะมันจะเป็นการต่อระหว่างหลอดเลือดแดงกับหลอดเลือดดำสังเกตไหมคะจากรูปเนี่ยค่ะหมอที่แนะนำเนี่ยเข้าใจว่าเป็นหมออายุรศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นตอนที่หมอเขาคุยเนี่ยเข้าใจว่าคงจะต้องปรึกษาทางศัลยศาสตร์หมอศัลยศาสตร์นอกจากดูหลอดเลือดนะคะดูแล้วก็คลำจนกระทั่งมั่นใจแล้วเนี่ยยังต้องส่งทำอัลตราซาวด์นะคะเพื่อจะดูแล้วก็ทำเครื่องหมายบนแขนว่าจะใช้ลักษณะแบบไหนดีนะคะผ่าตัดจริงๆใช้เวลาไม่เยอะนะคะจะเป็นผ่าตัดที่เป็นการใช้ฉีดยาชาค่ะแล้วก็มีการผ่าตัดยาวประมาณไม่เกินสามเซนนะคะเท่าที่เราเคยเห็นมานะคะแล้วก็เชื่อมต่อลักษณะมีสองแบบค่ะจะใช้หลอดเลือดตัวเองก็ได้นะคะหรือจะใช้หลอดเลือดเทียมสีขาวแบบที่ดูตรงส่วนนี้ก็ได้เวลาผ่าตัดก็ไม่นานนะคะคนไข้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการลดอาหารหรือการงดอาหารนะคะ หลังจากที่ทำมาตรงส่วนนี้เนี่ยนะคะก็จะเอามาใช้สำหรับกระบวนท่าในเรื่องของการ ฟอกเลือดแทนที่จะอยู่ที่คอก็ย้ายมาตรงที่แขนนี้ได้แต่ แต่เวลาที่จะทำเนี่ยนะคะจะต้องมั่นใจว่าหลอดเลือดตรงนี้ใช้ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะถ้าคิดว่าจะทำนะคะตอนนี้เราต้องบริหารหลอดเลือดตรงนี้ให้แข็งแรงก็คือการบีบลูกบอลลักษณะนิ่มๆอะค่ะที่เคยเห็นไหมคะจะต้องบีบแล้วก็ค้างไว้ประมาณห้าวินาทีถึงแปดวินาทีแล้วก็คลายออกทำอย่างน้อยวันละสิบห้าครั้งทำแบบไหนคะเช้าค่ะตื่นขึ้นมาทำมื้อเช้าค่ะทำหนหนึ่งมื้อกลางวันทำอีกเซตหนึ่งมื้อเย็นแล้วก็ก่อนนอนก็กลายเป็นว่าอะไรคะทำไปเรื่อยๆวันละสิบห้าครั้งคูณห้าหน้าตาแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นไปต้องควบคุมโรคประจำตัวตอนนี้บอกว่าแม่เป็นเบาหวานก็คือต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ได้นะคะวันที่ไปผ่าตัดเนื่องจากไม่ดมยานะคะก็กินอาหารไปแค่พออิ่มนะคะตัวนี้ค่ะถ้าได้ทำผ่าตัดนะคะก็จะย้ายที่นะคะจากที่คอมาที่แขนได้นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มาในวันผ่าตัดแล้วจะโดนงดก็คือค่าของเลือดออกมาไม่ดีเช่น กินยาละลายลิ่มเลือด อันที่ห้ามมากๆเลยแล้วหมอจะมีเคืองมากเลยนะคะ หมอบางคนเขาจะติ๊กไว้เลยว่าเขาจะทำตรงไหนนะคะ อย่าไปขัด อย่าไปถูจนรอยพวกนี้ออกนะคะ ต่อจากนั้นแขนข้างนี้ขอแถมนิดนึงค่ะ เวลาที่จะมาหลอดเลือดจะดีได้ อันที่หนึ่งอย่าไปโดนใครเจาะเลือด เพราะฉะนั้นใครจะเจาะเลือดต้องหาเอาแขนอีกข้างหนึ่งของเราให้เขา แล้วก็ให้ห้ามน้ำให้น้ำเกลือฉีดยารวมไปถึงวัดความดัน ต้องดูแลมาอย่างดีที่สุดเลยค่ะ หมอถึงจะผ่าตัดให้นะคะ ในภาพรวมตรงส่วนนี้นะคะ ถามว่ามีอันตรายไหม ในเมื่อเล่าเรื่องการผ่าตัดไปแล้วคงพอมองเห็นนะคะ อีกอย่างหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ดูแลยากมากเลยนะคะ ที่คอเนี่ยโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อจะมีมากขึ้นนะคะ เวลาทำตรงส่วนนี้หลอดเลือดตรงนี้ถ้าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องล้างไตนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดีตัวหนึ่งเลยค่ะ